ท่านครับ ยกเลิกแผนเถอะนะครับ ลูกผมก็อยู่ในรถกับบัวครับท่าน ยกเลิกเถอะนะครับท่านผมขอร้อง
ว่ายังไง
มันมีเด็กมาด้วยเอายังไงครับนาย
จัดการ
ไม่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 นะครับท่าน ท่านครับอย่าทำอะไรลูกผมนะครับ เสร็จยังครับ
ครับคุณตำรวจ ใช่ครับ ในหมุดสัญญาณขึ้นว่าตอนนี้อยู่ซอยรัฐแถวสุขสวัสดิ์สามครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปเจอที่นั่นเลย
ไป ไปสิวะ งั้นตายไป ไป ไปหมดดิวะไปเลย
คุณภาวินที่โทรแจ้งเหตุใช่ไหมครับ
ครับ รถแฟนผมจอดอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่รู้เขาหายไปไหน
วอลกำลังเสริมเลย
น็อต บัวกับน็อตอะ
ผมมาถึงก็ไม่อยู่แล้ว
คุณตำรวจครับ ช่วยเช็ค จี พี เอส เบอร์นี้ให้หน่อย ผมเชื่อว่าภรรยากับลูกผมอยู่กับผู้ชายคนนี้ครับ เร็วสิครับคุณตำรวจ ช่วยผมหน่อยนะครับ เราต้องไปช่วยลูกกับเมียผมเดี๋ยวนี้
เช็ควอสิบสามของผู้ต้องสงสัยลักพาตัว ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม โอเค ถ้าได้ลิงก์แล้วส่งมาเลย